เป็ดปักหมุด อี พี สอง ครั้งนี้เราจะมาปักหมุดที่เเม่ฮ่องสอนครับผมทุกคน อี พี นี้เราจะปักหมุดที่เเม่ฮ่องสอนครับแต่ตอนนี้เรามาอยู่ที่เชียงใหม่
แล้วทำไมไม่นั่งไปเเม่ฮ่องสอน
ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนเอากล้องไว้ใกล้เดี๋ยวได้ยินไม่ชัดพอดีง่วงอยู่ด้วยที่เราต้องมาเชียงใหม่ก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดเราบินตรงจากกรุงเทพไปเเม่ฮ่องสอนเนี่ยเราจะถึงเเม่ฮ่องสอนตอนบ่ายสามมันทำให้แบบเรามีเวลาในการสุ่มเที่ยวน้อยผมก็เลยเลือกที่จะบินจากกรุงเทพมาเชียงใหม่ก่อนแล้วก็ผมจะนั่งรถจากเชียงใหม่ไปเเม่ฮ่องสอนอีกห้าชั่วโมงตอนนี้ห้าทุ่มสามสิบเก้าครับเดี๋ยวรถจะมารับเราประมาณตีสามไปเดินทางไปเเม่ฮ่องสอนกัน
อ่ะ
และตอนนี้เวลานี้นะครับ เจ็ดโมงสี่สิบนั่งรถมาจากเชียงใหม่สี่ชั่วโมงกว่าจะถึงที่คนขับรถตู้เนี่ยเขาบอกว่าปั๊มนี้คือปั๊มที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอปายเดี๋ยวพี่ฝากสองคนหน่อย
ฮะ
พี่ปวดอึอะไร
แล้ว
อึก่อน
แล้วฝั่งหนูไปไหน
ปักนี่หน่อยถามเอากินก่อนพี่ต้องการอาหารเหนือ
อ่ะฮะ
ให้พี่แบบกินแล้วพี่มาถึงพอล่าสุดนครศรีอ่ะเขาบอกเลยไม่ถึงนะเอาให้พี่ถึงหน่อยพี่อยากถึงสักจังหวัดหนึ่งแบบมาแบบถึงถึงอ่ะ
คน
โอเค
ได้ครับ
อ่าเหนือ
โอเค หายแล้ว
ชอบหางานยากให้อีกแล้วแต่ว่านะเปิดมาเช้าเช้าอ่ะทุกคนใครมันจะไปรู้ดีกว่าคนที่เขาทำงานแนวนี้อยู่ประจำพอเราจะถามอะไรเขาก็ต้องรู้ว่าแบบ
เขาต้องมั่นใจ
ว่ามันมีที่ไหนบ้างนั่นก็คือ
ต้อง คนขับรถตู้ครับ พี่ครับ
หิวข้าวค่ะพี่
มีที่ไหนแบบขึ้นชื่อไหมครับอาหารเหนือ
แถวนี้เลย
ขันโตกเลยครับ
ขันโตก
ขันโตก
ขันโตกเอาไหมครับ
ไกลไหมคะ
ไม่ไกลครับประมาณครึ่งกิโลไม่ถึง
อ๋อ
เป็นอาหารเหนือเลยใช่ไหม
มาอาหารเนี่ยครับไส้อั่ว
แท้แท้
ครับจอประกาศไส้อั่วพวกนี้ครับ
อ๋อแค่ได้ชื่อว่าไส้อั่วกับน้ำพริกอ่องก็มาแล้วว่ะเดี๋ยวเราไปเลยครับเดี๋ยวทิ้งเป็ดไว้เนี่ยนะ
พี่ จะได้แล้วนะ ทิ้งพี่เป็ดเหรอ เดี๋ยวโดนทิ้งหลายทีอะดิ
เดี๋ยวนะลูกจะเอาชุดหยังลูกสั่งห่อชุดก็ได้
อ่าได้ครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนอ๋อมีเป็นชุดบ่
จ้ามันมีอาหารกูอย่างหน่อยพี่
เหรอเขาใช้คำว่าบ่อเหรอ
เออไม่ไม่รู้งงงงมากวันไวแป๊บแป๊บนึงชุดชุดใหญ่นี่ใหญ่แค่ไหนครับ
ชุดใหญ่เนี่ยจะเป็นห้าร้อยบาท
อิ่มไหมครับสามคน
โอ้อิ่มเลย
อิ่มเลยเหรอครับ
ชุดใหญ่ปกติทานกี่คนคะ
ทานหกคนก็ได้
โอ้ย
เอาชุดใหญ่หนึ่งครับได้
เอาอีกเลย
ลูกเอาน้ำอะไรคะน้ำโค้กน้ำเปล่าลูก
ครับ น้ำโค้ก
ได้เลย
น้ำโค้กคือน้ำโค้กใช่ไหมครับ
แล้วคงคือน้ำอัดลมใช่ไหมครับ
เอาน้ำอัดลมใช่ไหมครับโอเคครับเอาน้ำโค้กไม่ผมไม่ได้อะไรนะผมกลัวอย่างเดียวกลัวว่าน้ำโค้กเนี่ยมันจะเป็นน้ำพิเศษ
ของภาคเหนือ
ใช่แล้ว
คนที่ขับรถลูกไม่ไหนอ่ะเราเลี้ยงฟรีนะลูกนะ
อุ้ยใจดีเกิน
จริงๆส่วนใหญ่ร้านอาหารอาจจะเป็นแบบนี้ก็คือเหมือนกับว่ารถตู้เนี่ยพาทัวร์มาเขาก็เลยตอบแทนโดยการแบบเลี้ยง
อ่า เลี้ยง
อุ้ยอย่างดี
ข้าวใช่
กูไม่เคยเจอ
ต่างจังหวัดก็เป็นอย่างนี้หมดไง
ฟิวช่วยกัน
ใช
อ่า
เขาเอาลูก่ค้ามาเราก็โอเค
ถูกต้อง
อ๋อต้องให้เขา
เออน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
รอบหน้าเขาก็จะได้พาลูกค้ามาอีก
อ่ารออาหารก่อนเดี๋ยวชุดใหญ่บอกเลยว่าชุดนี้จะเต็มครับ อุ้ยมีจับฉ่ายด้วย
ผักกาดจอเขาเรียก
อ่าโอเคอันนี้อันนี้น้ำพริกอะไร
ไอ้ปาก น้ำพริกหนุ่มค่ะ
กินอย่างนี้เลย
ถึงถึงแล้ว
เฮ้ยหอมอ่ะ
แล้วก็ให้ดูข้าวของโรนี่ข้าวเขา
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวกล้องอันนี้คือแท้กินกับมือคือแท้
อุ้ย อร่อยกว่าข้าวเหนียวธรรมดานะ
ได้เลย
อ๋อแซ่บหลายครับอร่อยมากครับอร่อยภาษา
ล้ำขนาด
ล้ำขนาดล้ำขนาดถูกไว้เนี่ยให้กูพูดพูดโดนตีนพูดพูดไม่เอานะ
เออ
ร้อยร้อยครับแม่ร้อย
ไม่ใช่
อืมไม่ได้เลย
อร่อยวะ
น้ำพริกอ่อง
เอาจริงทุกคนสะอาดช้อนกงช้อนกลางเต็มข้อนะไม่ใช่แบบนี่นะร้านเนี่ยต่อไปแล้วครับนี่
ต่อไปอันนี้ค่ะแกงฮังเล คล้ายๆนี่บ้านเราปะ
เฮ้ยกินกินกินคล้ายๆมัสมั่นทุกคน
อันนี้คือเนื้อหรือหมูครับ
เหมือนมัสมั่นไหม
อืม
คล้ายๆ
ไม่ใช่เหมือนมันสมัน
ต่อไปนี่ครับ
ผักกาดจอ
อันนี้ผมจัดการเองแน่มันไม่กินอยู่แล้ว
ใช่
กลิ่นคล้ายๆจับฉ่ายทุกคน
มันจะเปรี้ยวๆดองไงใช่ไหมผักกาดจอคือผักกาดผักกาดดองปะ
จับฉ่าย
หรอ
คล้ายๆ คล้ายๆกัน คล้ายๆไหม
เดี๋ยวไทย
คล้ายๆคล้ายๆทุกคน
อันสุดท้ายค่ะ ไส้อั่วอันนี้ไม่กินก็เท่ากับมาไม่ถึงเหนืออีกไส้อั่ว
ก็แต่มันครบรสนะมัน
ดีรสชาติคืออร่อยเลย ยิ่งนั้นคือป่ะข้าวเหนียวกล้องห้าถ้วยห้าร้อยบาท มาลองให้ได้ที่ร้านเลยนะ
เฮือนขันโตกค่ะ
เม่ฮ่องสอนอยู่ปลาย
ปลาย
ก็เดี๋ยวกินก่อนเดี๋ยวกินเสร็จเอ้ยหรือถามเลยไหมว่าไปไหนต่อดี
ค่ะ
หาแม่ไหมหาแม่
แม่ครับขอถามหน่อยนะครับพอดีว่าผมเพิ่งมาเที่ยวที่เม่ฮ่องสอนครั้งแรกครับแนะนำมีที่เที่ยวให้หน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ ที่เที่ยวใช่ไหมคะ
ใช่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 ครับ
กำแพงเมืองจีนไงลูก
กำแพงเมืองจีน
ค่ะ
ไกลไหมครับแม่
สองกิโล
สองกิโลจากนี่เหรอครับ
ค่ะ
กำแพงเมืองจีนกำแพงจริงๆเลยเหรอครับ
จริงๆสวยมากมีทุกอย่าง
ได้ครับผม
จะไปแต่งชุดจีนชุดอะไรก็มีหมด
อ๋อ
<laughs> สนุกแล้ว
หัวติ้งฉีขอขอบคุณมากครับ
วันนี้
ขอบคุณครับแม่
ครับอร่อยมากครับ
อร่อยแม่
ครับคือกำแพงเมืองจีนจริงๆเลยนะหรือไม่ใช่จำลองใช่ไหม
แล้ว ไม่แล้วเมื่อกี้แม่ก็บอกว่าแถวนั้นก็มีแต่คนจีนมากมาย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปรอดูก็เดี๋ยวขอทานกันเดี๋ยวเจอกันแป๊บ
我姓石，无论何时与你相识，我都值。我姓石，执笔写词犹如骏马在奔驰。我姓石，心往神驰，执笔在意落笔直。我姓石，高见远识，人如其名，很务实。
และตอนนี้นะครับพวกเราสามคนก็มาอยู่ที่หมู่บ้านสันติชนตอนปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เกิดสงครามที่จีนแล้วชาวจีนเนี่ยเขาก็อพยพไปที่พม่าแล้วก็มานี่มาทางภาคเหนือแล้วก็ปี
ที่ไทย
สองห้าหนึ่งเจ็ด เนี่ยเออชาวยูนานหลายครอบครัวเนี่ยได้เข้ามาตั้งรกรากที่นี่แล้วก็ทำเป็นชุมชนเล็กๆ
แต่ถ้าพศสองพันห้าร้อยสี่
แคปเอา
อันนั้นผู้ใหญ่หรือตีกองประชุมอะไรมึง
ถูกต้อง
ชาวบ้านก็มาชุมนุม
อันอัน เจ้าคือใคร
ข้าชื่อตาลีเจียง
ข้าคือองค์ราชา
อ้าวงั้นข้าก็ไม่ได้เป็นพระมเหสีนะ
เองเป็นเมียน้อยเหรอ
ข้าไม่ใช่
เองคือคนที่จะลอบวางยาพิษข้าใช่ไหม
ข้าเปล่าผัวข้าต่างหากผัวข้าต่างหาก เจ้าขันที
มึงแอบมีชู้กันเหรอ
ถ้าแบบนี้ อีกข้างหนึ่งโอเคกระโดดหน่อย
กระโดด
โอ้เหมือนเลย
หมู่บ้านที่นี่นะคุณถ้าใครมาบอกเลยว่าคุ้มค่าที่จะมาเพราะมีของให้ทำค่อนข้างเยอะครับอย่างเช่นข้างหลังก่อนเลยเราจะเจอกำแพงเมืองจีนเป็นโมเดลนะครับเป็นเป็นแบบย่อส่วนอัตราต่อส่วนน่าเป็นแบบขนาดกับจริงนั่นหนึ่งต่อสิบหก
หนึ่ง
อ่าประมาณนั้น
ย่อลงสิบหกส่วน
นี่ถ้าใครอยากมาถ่ายรูปนี่มาตอนเนี่ยไม่มีคนเลย
ใช่ครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูคือบรรยากาศดีมากทุกคนดูนี่อันนี้จะเป็น
มาตอนเช้า
feel แบบที่พำนับของคนจีนสมัยก่อนที่เห็นในหนังครับทุกคนถ้าผมเกิดในยุคนั้นผมจะเป็นฮ่องเต้ส่วนที่ที่เบสมาอยู่ตรงนี้นี่ เลี้ยงม้าเอาขันทีมานี่
โอเค
พอดีว่าชุดข้าเดี๋ยวเลอะไม่ได้พาข้าไปหน่อยเดี๋ยวเราไปไปพาทัวร์หมู่บ้านครับทุกคน
ถ้าฮ่องเต้ไม่น่ากินน้ำพริกหนุ่มเยอะเลย
ทำไมอ่ะ
หนักชิกหายเลย
เอ้ยเดินไป
หลังจากที่เราเดินทางมามากกว่าหนึ่งร้อยโล
ฮ่องเต้อะไรไม่มีม้า
กูเนี่ยมา
อ้าวโอเคปล่อยข้าลงได้ละ ดีมากเก่งมากไอ้หันขันทีเอาจริงรู้ว่าขันทีคืออะไรมึงรู้ป่ะ
ไม่รู้
ขันทีอ่ะคือคนที่แบบโดนตัดจะได้ไม่ไปมั่วสุมนางสนมไง่
ใช
วิดีนะผมรักเดียวใจเดียว
ไม่อยากพูดเรื่องเมื่อคืนและตอนนี้ครับเราอยู่กับสิ่งที่คิดว่าน่าจะเหมือนชิงช้าน่าจะอย่างนี้ด้วยแล้วก็
หัวหัว
นะครับ
ถ้าสามคงได้ไหมครับ
อันนี้ปลอดภัยไหมครับ
ต้องสี่นะฮะเพราะฉะนั้น
อ่างั้นวินวินวินก็ต้องเล่นนะ
โอเคได้เลย
อ๋อผมขึ้นคนแรกเลย
โอ้รักเฮ้ยถ่ายถ่าย
ไม่เล่นได้ไหมอ่ะ
ขึ้นต่อเลยข้างองหญิงไม่
ไปเลยข้างขังที
องหญิงไปกล่อง
ไปเร็วๆ
อย่าเถียงกันนานรีบๆขึ้นไวๆ
อุ้ยดีมี safe belt ให้ด้วย
โอ้
ไม่ธรรมดา
โอ้
ตาข้าคือข้างวงแล้ว
โอ้
ฮองเฮาขอเครื่องกล่อง
ทำไมหน้าดูเจียงเจียงล่ะอะ
อาการมันเป็นยังไงบ้างอะข้างบนผมจะเมาชิงช้าไหมอะ
ข้าง เอ่อเริ่มรู้สึกนิ่งนึง โอ้ท่านน้องเต้โอ้
ว้าว
โอ้โอ้
ข้าอยากลงแล้วอ่ะข้าไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอ้
ว้าว
โอ้
ว้าว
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 จับ จับตรงนี้เหรอ อายะ ว้าวทำไมไม่ไปล่ะ
โอ้โอ้
ว้าว ว้าว
ไม่ต้องเร็วมากนะครับ
ทั้งฮ่องเต้ยังอยู่รีไหม
โอเคครับโอเคครับ
อุ้ยถ้าได้ภาพโดรนนี่โคตร
โอเคครับ
ฮ่องเต้กลับบ้าน
ฮ่องเต้กลับบ้างแล้วไม่ใช่ชิงช้ารถไฟเหาะ ใช่ป่ะวิน
โคตรน่ากลัวเลย
ขอบคุณครับที่นี่ใครใครมาเล่นนะครับอย่าพูดว่าพอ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 คือเอาอีกเอาอีก เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูที่อาบน้ำแบบนี้เป็นแบบจำลองอาบน้ำครับดวน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางฮ่องเต้สมัยนั้นเนี่ยทางจีนเนี่ยมีเกี่ยวอะไรกับอเมริกาหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ทำไมมีป๊อกไอด้วย
น่าจะเข้ามาซื้อบะผักขม
อ๋อมาซื้อผักหง
อ่า เดี๋ยวเราไปขึ้นกำแพงเมืองจีนกันดีกว่าครับทุกคนคุ้มค่าที่ขึ้นมาครับทุกคนมาดูนี่เขาบอกว่าถ้ามาที่เนี่ยแบบเช้าๆมีทะเลหมอกด้วยนะทุกคนแต่ว่าต้องเช้ามาก
อันนี้คือเราอยู่บนดอยยังอ่ะ
ดอยแล้วโอ้
ใช่ไหม
มึงถามได้ไงอยู่บนดอยยังมึงแต่เต้าจากการชงชาใช่ไหมชงยาพิษใช่ไหมและนี่น่าจะเป็นบ้านครับทุกคนบ้านจำลองของแบบคนจีนสมัยก่อนทำจากดินทุกคนเนี่ยให้ดู
เปล่า
ใช่แต่สมัยนั้นมีชุดทหารพังด้วย
มึงดูมึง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 ทำอะไรมาเมื่อวานนะมึงดูเต็มที่เดี๋ยวก่อนนี้
ต้องทำให้สุก
เอ๊ะพูดได้แล้ว
พี่พี่เป็ดพี่ว่าถ้าเกิดเราโค้งให้เขาเขาจะโค้งกลับไหมยืนนิ่งๆเลยเดี๋ยวเขามาเราโค้งเลยนะหนึ่งสองสามอาริกาโต
อะไร
อ่าอันนี้นางสนมมานี่เลยเดี๋ยวองค์ชายซื้อซื้อบวยให้โอ้ยของไอ้แนนยากว่ะกินบวยเลยดีวะ
อะไร
อ่าของแนนน่าเป็นอ่าขอให้นี่ละกัน หัวรักหัวหลงมีหรือยัง
อ่าโอเค รับรับมากอง
เอามาก่อนอ่าแล้วก็นี่แฟนหล่อๆ อ่าอ่าของไอ้เบฟของไอ้เบฟ
ของข้าเหรอรักเดียวใจเดียวเอาหมดตะกร้าเลย
อืม นี่ตะกร้านี่ของเบฟ
อะไรเหรอ
เอาไปสี่
มาไม่เบื่อคนอื่นเลย
อ่าห้องเต้
จบแล้ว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  หมู่บ้านนี้ก็ประมาณนี้นะครับโดนจริงๆมีเยอะใครสายถ่ายรูปมาได้เลยจ่ายตังค์ได้ครับ
อันนี้ช่างเป็นขีด
อ๋อโอเคช่างเลยช่างเลยพี่ครับถามนิดนึงครับมาเม่ฮ่องสอนพักที่ไหนดีครับ
แม่ฮ่องสอนถ้าอำเภอปายก็คือจะพักด้านบน แต่ว่าถ้าไปรักไทยก็จะไปรักไทยเลย
รักไทยคือคืออะไรครับ
ใช่ มันจะเป็นชุมชนหมู่บ้านจีนเหมือนกัน แต่ว่าจะมีแอ่งน้ำนั่นตรงกลาง
อ๋อไกลไหมครับพี่
สองสามชั่วโมงค่ะ จากนี่ไป
โอ้ จากนี่ไปสองสามชั่วโมง
ขี่ม้าไปกี่ชั่วโมง
ค่ะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
มีรถมีรถได้ที่พักแล้วครับที่พักจะเป็นหมู่บ้านรักไทยเห็นบอกไม่ต้องจองสามารถล็อกอินได้เลยแล้วแล้วแล้วถ้าเกิดมีที่เที่ยวต่อได้ไหมครับ
ผงน้ำร้อนไปแช่เท้าแช่น้ำเนี้ยค่ะ ต้มไข่
มันคืออะไรครับ
มันจะเป็นบ่อน้ำพุร้อนที่ขึ้นตามธรรมชาติ
ไกลไหมครับ
น้ำร้อน
ถ้าจากนี้ไปก็ไม่ไกลแล้วค่ะ ไม่ถึงชั่วโมง
โอเคได้ที่เที่ยวแล้วที่พักแล้วครับก็ขอบคุณมากครับที่พักจะเป็นหมู่บ้านรักไทยครับแต่ว่าก่อนหน้าเนี่ยเราจะมาหาไปที่พักไวแล้วเราจะเสียเวลาตอนนี้เพิ่งสิบโมงครับต่อให้เราไปเนี่ยเราก็ยังเข้าไม่ได้เพราะมันเช็คอินเที่ยงเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
ต้อง
อี พี นี้เนี่ยเราจะไปเที่ยวก่อนแล้วไปพักแบบตอนเย็นเลยครับก็
เข้าโรงแรมทีหลัง
ที่พักเราล็อกแล้วนะหมู่บ้านรักไทยแต่ว่าที่เที่ยวต่อไปคือ
โอเค
บ่อน้ำพุร้อน
บ่อน้ำพุร้อน
บ่อน้ำร้อน
และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่บ่อน้ำแร่ธรรมชาติทรงงาม
ใจงาม
อ๋อทรายงามโอเคเป็นบ่อน้ำพุร้อน
บ่อน้ำพุร้อน
เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง ร้อนไม่ร้อนเดี๋ยวเราให้นายไปพิสูจน์ครับทุกคนนายลองพิสูจน์ดิ
ได้
อุ่นไหม
ไม่ได้ขนาดนั้น
เฮ้ยแต่เขาบอกต้มไข่ได้นะแนน
ไม่ได้
ไม่ไม่ได้ปกติไอต้องขึ้นเลยนะ
ไม่แนนอันนี้น้ำตกว่าผิดที่ป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเราลองไปถามเขาอีกรอบนึงดีกว่าพี่ว่าผิดที่ว่ะอันนี้น่า
เดินไปนะ
ผมก็ส่ง
น้ำตกตอนนี้กำลังให้แนนไปถามครับว่าเรามาถูกที่ไหม
เป็นไงบ้างข้อมูล
ก็คือมีเท่านี้ <laughs> ที่ต้มไข่คนละที่กัน
ที่ต้มไข่มันจะไกลกว่าครับ มันจะไปอีกที่หนึ่งครับแต่ว่าตอนนี้เขาปิดปรับปรุงครับ
ท่าปลายก็คือที่เรามา
อ๋อ โอเคพี่แล้วมีพอมีที่นำเที่ยวต่อไหมครับ
ถ้ำลอด
ทำรอด
ถ้ำลอด
ใช่ครับ จากนี่จะ
ไกลไหมครับพี่
เดินทาง ประมาณชั่วโมงหนึ่งพี่ แต่ว่าหน้านี้เขาจะเข้าได้แค่ถ้ำเดียวนะพี่เพราะว่ามันเป็นหน้าฝน
เพราะว่าอะไรคะ
เขาจะมีสามถ้ำครับพี่ ชื่อเดียวกันที่เดียวกันหมดครับ
อันนี้ อ๋ออันนี้เขาได้ทำเดียวปลอดภัยใช่ไหมครับพี่
ปลอดภัยครับ เขาจะมีไกด์ให้หนึ่งคน
อ๋อมีไกด์จริงจัง
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
ด้วยขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมุดต่อไปนะครับเราจะไปที่ถ้ำลอดเขาบอกมีไกด์ด้วยแต่ต้องขอบอกก่อนตรงบ่อบ่อนี้มันเป็นบ่อน้ำน้ำแร่ไม่ร้อนจริงๆเราอยากลงไปเล่นให้ดูนะครับเพราะน้ำใสมากแต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่เขาใส่ชุดว่ายน้ำก็เลยแบบเอออาจจะทำให้แบบการถ่ายทำมันมันมันถ่ายไม่ได้ก็เลยขอ
อืม น้ำใส่
sorry ด้วยแล้วกันเดี๋ยวเอาบรรยากาศไปพอตามนั้นกันเดี๋ยวเราไปที่หมู่ต่อไปกันไปที่
ทำรอด
ถ้ำลอดครับไป และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ถ้ำน้ำลอดแต่บอกก่อนนะว่าตอนนี้เรายังไม่ถึงถ้ำถ้าเราอยากไปที่ถ้ำอ่ะเราต้องนั่งแพไปอีกห้านาทีแล้วต้องบอกกันทุกคนว่าอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราแบบจะไปมั่วซั่วได้
ค่ะ อ่าฮะ
เราต้องมีไกด์ซึ่งอันนี้เราก็แบบเออทำการติดต่อไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีค่าบริการด้วยคือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเอาง่ายๆหนึ่งร้อยยี่สิบบาทได้หมดเลย
ใช่ค่ะ ตกคนละ
ได้ไกด์ได้เรือได้แบบคนพาท่องเที่ยวนี่นั่นบาบาครบหมดเสร็จหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับทุกคนอ่ะก็เดี๋ยวเราเดินทางไปที่ถ้ำกันเลยดีกว่าตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ครับนี่คือที่พี่เขาบอกว่ามีสามถ้ำนี่ถ้ำหนึ่งเอา
ค่ะ ใช่
เราไปได้แค่ถ้ำเสา
ง่ายๆเราไปได้แค่ใกล้สุดเราไปไกลกว่านี้ไม่ได้เนื่องจากว่ามันมีเรื่องหน้าฝนและมีน้ำครับจะเป็นอันตราย
อ่า มีน้ำ อ๋อ
แต่อันเนี้ยเขาคำนวณมาแล้วว่าแบบเราไปถ้ำไหนได้แบบปลอดภัยที่สุดนะคะทุกคน
เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ถูกต้อง
ตอนนี้กำลังทำการจุดตะเกียงเตรียมความพร้อมครับดูปลาดิไอ้แนน
ปลาเยอะมากแม่ปลาไหม
วันนี้ก็ย่างเกลือ
<laughs> ไม่ได้ พร้อมครับ เตรียมชนไปครับทุกคนตอนนี้เราเดินทางแล้วครับทุกคนเป็นไงบ้างน้องสาว
น่ากลัวหนูก็ไม่เคยมา
นี่ครับทุกคนข้างหน้า
อยากลงไปดูไหมว่าข้างล่างมีอะไร อันแน่ ไม่ดูหรอก
ดีครับสนุกไหมครับข้างในสนุกไหมครับ
สนุกมากก็สวยเลยพี่เป็ดนะ
โอเคครับขอบคุณครับ
จะไปโน้ตด้านหน้านะพี่เป็ด
อย่าล้มใช่ไหม
อย่าล้มนะ
โอเคโอเคมีคนเตือนเขาว่าอย่าล้มไปครับทุกคนลงได้เลยไหมครับ วิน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  วิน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 
เดี๋ยวไปรถหน้านะพี่เป็ดเดี๋ยวไปรถหน้านะพี่เป็ด
ไอวินตกนี่ไปครับทุกคนเห็นป่ะโอ้ครึ่งเอวตรงเดิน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 ตรงตรงวินเก็บบรรยากาศไป
โอเค
แต่กล้องเราไปแล้วครับทุกคน
ดูข้างคาวนู่น
อ๋อเมียอุ้ยผมไม่รู้ในกล้องเห็นไหมครับแต่ผมเจอค้างคาวในชีวิตผมแล้วบูแทนก็แทมแบทแมนตอนนี้การถ่ายทำค่อนข้างลำบากนะครับเพราะมันมืดมืดและลื่นทุกคนดูดิข้างหน้านี่ไม่มีไฟนะทุกคนแต่ว่าผมจะเก็บภาพให้ทุกคนได้ดูมันคือสิ่งที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าผมจะได้มาดูครับวินเป็นไงบ้างน้อง
เย็นดี เฟสดิ
ดีนะตื้นในวินเมื่อกี้ดีนะตื้นตรงนี้คือที่ไหนครับ
ข้างบนเป็นม่อนหินย้อย
อ๋อข้างบนจะเป็นพวกหินย้อยครับทุกคน มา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 อ๋ออันนี้อันนี้คือหินน้ำไหลคือน้ำมันจะไหลลงมาจากหิน
ใช่
หน้าฝนใช่ไหมครับ
หน้าฝนหน้าแล้งหน้าแล้งจะเป็นกาบแค่สวย
นี่ประวัติอ่านเอาซะทุกคน โอเคตามซ้อนหนึ่งแคปและนี่ครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ใจกลางของถ้ำอันนี้เปรียบเสมือนเสาเรือถ้าเนี้ยพังอ่ะ มันจะหล่นลงมา
หล่นหรือเปล่า
กูมีความรู้ปะ
มันจะหล่นเหรอ
ของมันไม่หล่นไก่บอก
อันนี้จะเป็นรูปช้าง
อ๋อนี่เป็นช้างครับทุกคน นี่ผมว่าไม่ใช่ก้านกล้วยก็ชบาแก้ว
อันนี้จะเป็นรูปนกปากแหลมๆเกี่ยว
เอ้ยอันนี้เหมือนอันนี้เหมือน
มีไหมครับพี่หรือว่าเรามาได้สุดแค่นี้แล้ว อ๋อมีมีมีลึกอีก
ไปตรงโน้นเดี๋ยวกลับออกมา
อืมมีลึกอีกอ๋อโอเคได้ครับไปได้ลึกอีกครับทุกคน
ตรงนี้จะเป็นป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์น หินรากฟันครับเป็นคล้ายๆแบบรากฟันของคนเรานี่ไงฟันย้อนลงมาเป็นแบบหลายๆชั้นต่อกันทุกคนหัวยักษ์เหมือนจริงนะตรงนี้เหมือนจริงนะ น้ำมันหยดลงนี่ทุกคนหยดหยดลงหินทุกวันหินก็งอกขึ้นเรื่อย
ๆหน้าฝนนี่หยดบ่อย
ๆอ่า อ๋อหินจานวินทุกคนหิน ยู เอฟ โอ ว้าว ใช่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 เหมือนเลย เข้าทำเสร็จก็ไม่ให้อาหารปลาครับโอ้ตัวใหญ่มากทุกคน เหมือนรีบอ่ะเราต้องทำอย่างนี้นะครับเพราะว่าอย่างเงี้ยตัวใหญ่จะได้กินแต่ตัวเล็กก็จะไม่ได้กิน
ได้ไงมันได้ไป
ไอ้พวกใจบาปให้ได้กินทุกๆคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าเกิดแบบว่ามาเที่ยวที่นี่เสร็จควรไปไหนต่อไหมฮะ
หมู่บ้านของชนเผ่ากะเหรี่ยงจากนี่ไปประมาณหกกิโล
อ๋อเป็นหมู่บ้านของชนเผ่ากะเหรี่ยงโอเคครับผมขอบคุณมากครับ
และตอนนี้นะครับเราก็มาถึง
กะเหรี่ยงคอยาวบ้านห้วยเสือเฒ่า
ที่เนี่ยเท่าที่ถามมาเนี่ยมีหมู่บ้านที่เป็นแบบกะเหรี่ยงเยอะมากเราเลือกอันที่แบบอยู่ใกล้ตัวเมืองมาอันนึงแบบลอยขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวเข้าไปดูกัน
อือฮะ โอ้โหนี่
โอ้โห
ทำไมไม่มาที่นี่ทีเดียว
เออใส่อุ้ยมีหมานั่งอยู่บนสะพาน
ฮะ
อ่ะอุ้ยเห็นแล้ว
นี่นี่นี่เจอแล้วเห็นไหมวิน
ไหน
เห็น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 
เขาแบบว่ากำลังทอผ้าอยู่ดูดิ
เขากำลังทอผ้าอยู่
นี่ไง อุ้ยพี่เวฟ
นะ
เฮ้ย
อุ้ย
อันนี้คือ
ลองลองได้ไหมครับ
อ๋อลองได้ค่ะ
ไอ้นี่คุณใส่อันไหนอะครับ
พอระดับนี้ยาวอยู่นะ
เอาละ เอาละหนังชีวิตหมดละ
ได้ได้สักสิบไหม
สิบอันบ้าอู้พี่เป็ดไม่ได้หรอก
เฮ้ยลอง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 
ได้
โอ้ยมันติดคอไหมอะคะ
เอ้ยเอ้ยไม่ติดไม่ติดไม่ใช่กลางป่า
อุ้ยแนน
สวยปะ
คือเลย
คือ
อย่างคืออะ อู้จะเต็มเลย <laughs> ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย
อ้าวทีนี้ก็จานนี้ค่ะ รับอะไรดีคะ
ไปดูดิแนน ดีของที่นี่แบบของเยอะมากครับทุกคนเป็นเป็นแบบฟิลซื้อของ
วันนี้เป็นทั้งคงดอยแล้วก็เป็นทั้งกะเหรี่ยง
ทั้งคงกิน
<laughs> เป็นแม่งทุกอย่างเลย
นี่คือเงา นี่แหละเงา นี่คือความจริง ใบนี้เท่าไหร่ครับ
ให้แม่
อันนี้เจ็ดร้อยค่ะ
เฮ้ยเอาใบนี้ดีกว่า
สรุปพามาช้อปปิ้งใช่ไหมนี่
อันนี้กระดิ่งป่ะครับ
ถูกต้องค่ะ คุณลองแกว่งดูเลย เสียงดี เสียงดี
แนนแนนมาหาพี่หน่อยก็คือเสียงนี้เลย
ลั่นลั่นบ้านนะ จะตันผู้ล่ำ
ใส่ไม่ได้แนน
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวหนูทำให้ใส่ได้มา
เอา
เห็นไหม
นั่นไงนั่นไง
เห็นไหมที่หนูบอก
ได้เรื่องแล้ว พี่เป็ดอะพี่เป็ด
มึงกันเลย อันนี้กระเหลี่ยงแท้ไหมครับ
ตัวเองกางแขนนิดนึง เอาแขนลง
อย่าพึ่งนะขออนุญาต
ครับผม
เล่นด้วยตัวเองยืนตรงนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวก่อน
ไปสมัครลีเป็นคงที่ไหนอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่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 
อันนี้ไม่ใช่มังกรแรงเหรอ
นี่มีนี่ โอ
โอ้้
หน้าไม้อันนี้ทำเองเหมือนกัน
โอเคครับ เป็นคนที่ไหนนะรอนะ
ยิงหัว โอเคครับทุกคน
ขอบคุณมากครับ
ได้ของเรียบร้อยแล้วหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับก็เดี๋ยวเราเข้าที่พักกันเลยดีกว่าไป และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หมู่บ้านรักไทยเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้แบบผมไม่รู้นะครับว่าเเม่ฮ่องสอนจะมีแบบแบบนี้อันนี้ก็คือชุมชนยุนหนานครับก็
ไหน
feel คล้ายๆกับจีนๆหน่อยเหมือนที่เราไปตอนแรกครับแต่ว่าที่เนี่ยจะพิเศษหน่อยที่ว่าเป็นหมู่บ้านจริงๆครับนี่อันนี้จะเป็นแบบเอ่อตรงกลางนี่เป็นแม่น้ำแล้วก็จะมีเรือพายเรือพายเนี่ยไม่ต้องห่วงพี่ทำการจองให้แล้วเราจะมาพายตอนเช้ากันตอนเช้ามันจะมีหมอกไว้แนน
อ่าใช่ ใช่ อ่า
หมอกแบบทะเลหมอกใช่แล้วก็จะพายมันจะสวยงามอ่ะแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับทุกคนว่าที่เนี่ยรอบๆแม่น้ำเนี่ยจะมีที่พักเยอะซึ่งเออที่ฮิตฮิตนะครับอันนี้ผมไป
ทะเลหมอก ยี่จริงเหรอ
research มาหลักๆน่ะคือจะมีอยู่ประมาณสามที่
ค่ะ
จะมีรีสอร์ทชื่อว่ารีวายแต่ว่ารีวายเนี่ยผมเดินไป walk in มาแล้วคุณต้องจองไม่ได้จอง แบบเป็นวันเหลืออาทิตย์นะครับเป็นเดือน
เดือน
เพราะว่าจากที่ถามพี่คนขับรถเนี่ยที่พักรีวายเนี่ยเป็นที่พักที่ฮิตมากแต่มีเพียงแค่ยี่สิบห้องเนื่องจากเขาต้องการแบบรักษาแบบ
ความสวยงาม
ความสวยงามไว้เขาเลยไม่ทำการทำห้องเยอะแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับที่พักของเราเนี่ยเราโชคดีหน่อยนี่ผมพักตรงนี้ครับข้างหลังนี้
นี่เลย
บนนี้ นี่
นี่จีนจัดพี่เป็ด
เราพักบนนี้ก็คือเปิดหน้าต่างมาปุ๊บเจอแม่น้ำของเราพักที่ชื่ออะไรนะ
ใช่
ชาสา
ชา ชาสา
ครับผมน้องชาย สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนั่ง เอฟซี
นี่
เอฟ ซี
เด็กทินเด็กทิน
เด็กถิ่นอ่ะที่พักเราชื่อชาสามีอยู่สามร้อยห้องเมื่อกี้เดินไปเช็คอินอ่ะเดินไปถามห้องอ่ะเหลือแค่สองห้องเท่านั้นจากสามร้อยห้องมีสามร้อยห้องจริงไม่รู้พี่รถตู้บอกเอาง่ายๆอะไรที่ริมแม่น้ำดีแต่มันจองยากอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปรีวิวห้องก่อนกันว่าห้องเป็นยังไงบ้าง
พี่สวยเลย อ่า
ไป
ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ห้องพักครับดูดิทุกคนดูแค่ประตูแล้วดูดูคือ มาดูวิวมาดูวิว
ต้องพูดหนีห่าวอ่ะ
ไอ้แนนวิวนี่กี่บาทวะ
อุ้ย วิวตรงนี้สวย
อ่ะอันอันนี้เป็นห้องแนนนะครับแยกแนนจะเป็นห้องผู้หญิงส่วนเราจะเป็นห้องนี้ห้องก็ไม่มีอะไรมากนะครับเข้ามาปุ๊บคุณจะเจอของจีนชาพวกชา
เป็น เอ๊ะอินเสิร์ตละสิ
แล้วก็มีเตียงให้นอนได้สี่คน
ผมว่าส่วนใหญ่เขามากินวิวกันมากกว่า
ใช่ใช่ส่วนใหญ่มันเน้นวิวครับให้ไทยกี่บาทเด็กห้องนี้สี่คน
ผมว่าวิวผมน่าจะประมาณ สองพันห้า
พันเจ็ดมีอาหารเช้า
พันเจ็ดมีอาหารเช้า
ถูกต้องอ่ะก็เดี๋ยวห้องก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันขอแบบจัดเก็บพงเก็บของแล้วเดี๋ยวเราไปร้านอาหารกัน ตอนนี้อยู่ตรงกำแพงครับทุกคนเป็นจุดชมวิวอากาศดีมาก
เย็นอันนี้ผมตั้งแต่เข้ามาผมไม่รู้สึกร้อนเลยนะ
เย็น ไหนให้ดูอุณหภูมิยี่สิบหกองศาครับ
ทำไมของผมยี่สิบสามอ่ะ
เอ้า
นี่
ไม่กูยี่สิบหกอะเชื่อไม่ได้ <laughs> จริงๆ อยากถ่ายเยอะกว่านี้
เจ็บ
แต่คลิปนี้ไอวีลืมเอาที่ชาร์จกล้องมาครับ
ขอโทษนะทุกคน
แล้วมันเร่งผมครับมันเร่งแบบพี่เป็ดเดี๋ยวแบตหมดพี่เดี๋ยวแบตหมดมากับหญิงนี่แบบบรรยากาศดีลองนึกภาพดิ เธอดูนะจิบแบบจิบช้านะชนอะเธอดูสิ
ไม่ไม่หนุกแล้วไม่หนุกแล้วพี่เป็ดได้กับความรักพี่เป็ดไม่มีผมกับแนนไม่หนุกแล้ว ไม่ไม่บอกไม่บอก
พี่เป็ดบอกกับแบบอยู่กับพวกผมแล้วไอ้หมดแก้วต้องใช้มีไปกูวะ
อ่ะก็เดี๋ยวกินข้าวกินของครับแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกัน และตอนนี้เราก็ปักหมุดที่ร้าน
หมูกระทะ
หมูกระทะพิงดอยบรรยากาศดีก็คือ
พิงดอย ดีมาก
ฝั่งนู้นนะคือที่เราพักคือแบบ
ใช่ค่ะ
สวยจริงอ่ะแล้วให้ดูเมนูเราสั่งไปค่อนข้างแปลกนิดนึงหมูกระทะชุดห้าร้อยบาทเป็นหมูกระทะแต่เราไม่รู้ข้างในมีอะไรบ้างแล้วก็มีสุกี้แต่เราไม่ได้สั่งสุกี้เราเราเน้นหมูกระทะแล้วก็สั่งนี่มายำเมี่ยงเขาบอกเป็นเป็นยำใบชาสักอย่างหนึ่งแล้วก็ไอ้นั่นสัตว์ยำมาม่าไม่เคยทาน
อืม ยำใบชา
แล้วก็อย่างหนึ่งไว้ทุกคนผมชอบจังหวัดนี้อันหนึ่งสำเนียงเขาอ่ะมันฟังดูน่ารักเว้ยมันจะมีแบบฮะแบบ มันเจ็ดแหลมๆแล้วมันดูนุ่มนวล
ใช่
มันดูแบบสวัสดีครับรับอะไรดีครับ
น้ำฟักน้ำฟัก <laughs> ชิมดู ฟักว่ะ
โย
เออ ฟักว่ะ
ละลื่นคอ นี่ สิ่งที่จะได้นะครับได้เบคอนค่อนข้างเยอะน้ำจิ้มเป็นแบบแนนบอกก็ไปเลยนะ
เป็นน้ำจิ้มซุกี้กับซีฟู้ดผสมกันนิดนึง
ดูนะครับ
เป็นไงอร่อยมาก อร่อยกว่า
อันนี้ผมบอกก่อนนะคนส่วนใหญ่อะพวกหมูกระทะบนดอยอะ
อืม
เขาจะไม่ค่อยมีรสชาติที่เข้มข้นมากเขาเน้นกินเอาภาพ
ถูกต้อง ถูกต้องเอาบรรยากาศ
เอาบรรยากาศ รสชาติจะแบบไม่ได้แบบเหมือนร้านปังๆแต่นี่คือสู้ร้านในกรุงเทพผมไม่โมนะ
อืม
ถ้าพุ่งตรงเรื่องปริมาณแนนว่าไง
อาจจะ
ไม่ได้เยอะอ่า
ต้องบอกว่ามันเป็นเมืองท่องเที่ยวบางทีมันก็อาจจะต้องแบบ
อ่าใช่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 แต่ถ้าเทียบกับแหล่งท่องเที่ยวที่ไปกินอ่ะ
อ่า
อันเนี้ยคุ้มแต่ถ้าเทียบกับหมูกระทะทั่วไปอ่ะ
ก็อาจจะน้อยไป
กลางๆชนครับ
ว้า
จ้า
ว ไป
ย่า
อืม
น้ำจิ้มอร่อยจริง ไม่มีใครพูดแล้ว
อร่อยอ่ะ
แบตกล้องก็จะหมด
ก็ ก็วันนี้ไม่ได้กินข้าวเลย
ถ้าเกิดใครไม่ชอบหมูกระทะฝั่งตรงข้ามตรงรีไวท์
อาหารยูนนาน
มันจะมีอาหารแบบอาหารจีนยูนนานเลยครับเป็นแบบเนื้อแกะแบบ
กวางตุ้งเหรอทุกคน
ใช่จีนเลยอ่ะแต่ว่าพวกเราไม่สันทัดพวกเราต้องอย่างนี้ไง
เนื้อแกะหมัก ใช่ local หน่อย
มาแล้วครับไฮไลท์อย่างหนึ่งที่เราเฝ้ารอยำเมี่ยงเขาบอกว่ามันคือยำยำใบชาเว้ยแต่ว่าถั่วเยอะทุกคนอาจจะมีใบชาอยู่นิดนึงเห็นไหม
อือหือ
มีใบชาอยู่ครับทุกคน
อืม
เอาคำโตๆไว้ทุกคนเอาแบบเบิ่มๆอ่ะ
กึบไหม
โมเอะโมเอะยี่
เฮ้ยทำไมทำหน้ากันนะ
ขอชิมน้ำ
เดี๋ยวลอง
ไม่ใช่อยากรู้เลยอ่ะเบิ่มเบิ่มนะพี่
เล็บกรอบเลย
เอ้ยถั่ว แต่เป็นถั่วอะไรวะ
ประธานสายดื่มครับผมบอกเลยของจริง
ดีมาก
มาต้องสั่งนะฮะ
ต่อไปอย่างสุดท้ายครับ
ยำมาม่า
ยำมาม่าไอที่แนนสั่ง
ชิมหน่อย
เป็นไงตาไม่ว้าว
หรือว่าเราไปว้าวกันนู้นแล้ว
อันนี้ว้าวกว่าแต่ว่าไม่น่าใส่เครื่องมาม่าปะ
ไม่มือไม่มือแต่มีหมูมีอะไรเยอะมาก
ใช่เขายำเอง
แต่อร่อยครับทุกคนอ่าเราก็ถามมาแล้วอันเนี้ยที่กรอบๆอ่ะถั่วเป็นล้อ
เลย
เป็นเหรอ
ได้ประมาณนี้นะเป็นล้อเป็นล้อ
เอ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 
ถั่วเป็นล้อนะครับก็เขาบอกว่ามีขายที่เม่ฮ่องสอนกับที่นี่แต่ว่าถ้าไม่เอามาทำกับเมี่ยงก็ไม่อร่อยเดี๋ยวขอตัวกินก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็คงนั่งชิลหน้าห้องกันนะครับเพราะพรุ่งนี้เราต้องตื่นเช้าแล้วเดี๋ยวเราจะไป
อย่างนี้ไหม
นั่งเรือ ในทะเลหมอกกันเจอกันครับปัดปัดไหนปัดไหน ไหนหมอกว่าแนน
นั่งไงพี่เป็ดบนเขา
แนนบอกพี่ว่ามันจะมีกลางน้ำ
มันอาจจะ ตื่นสายมั้ง
มึงดู TikTok มาใช่ไหมแล้วมึงดูใช่ไหมว่าเขาไปเดือนไหน โอเคโอเคอันไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวเราไปลงเรือกันสักหน่อยดีกว่าไป บรรยากาศค่อนข้างดีครับผมทุกคนอันนี้ถามไม่มีหมอกถามว่าอากาศดีไหมดีนะแบบ
ใช่มันยังเย็นๆนะ
ข้างบนมีหมอกดูดิข้างบนนี้หนาเลยแต่ผมไม่รู้ว่ากล้องผมจะสามารถจับให้ทุกคนดูได้ไหมนะแต่ข้างล่างนี่เงียบกริบ ไม่มีหมอก
เดี๋ยวใส่หมอกเอาเอง
ไอ้ซันซันใส่ใส่ใส่หมอกให้พี่หน่อย แล้วก็ขอโทษด้วยครับทุกคนจริงๆอ่ะผมให้การบ้านไอแนนไปเมื่อคืนผมบอกว่าไอแนนเต้นเพลงกันนี่หน่อยอะไรนะตุงแจงซุงซิงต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 ิงมึงไม่หัดอ่ะ
เต้นโหวตซิ่งชื่อมันดีกว่า
ตอนนี้ก็ พายเรือชิวๆครับเก็บบรรยากาศสบายๆเดี๋ยวเราไปนี่กันดีกว่าที่พักรีวายครับเขาบอกว่าจะมีแบบสวนข้างในแบบถ่ายรูปสวยมากเขาบอกมานะก็เดี๋ยวเรา
ต้นชา
ไปที่นั่นกันมีไร่ชาครับมีต้นชาครับไปเก็บชาดูดชา
ไม่ใช่ละ
เอาไม่ใช่อ่ะและตอนนี้เราก็มาอยู่ในสวนของเอ่อที่พัก
ค่ะ รีวาย
รีวายคิดว่าที่แบบได้รับรางวัลแล้วที่แบบคนมาเยอะอ่ะเพราะว่าเนี่ยเขาทุกคนมันมีที่ถ่ายรูปเยอะทุกคนแล้วก็ตรงนี้ มีไร่ชาแล้วก็เอ๊ะ
อะไรอะไก่เหรอ
นี่ทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดใครอ่ะ
วันนี้เดินคุ้มอ่ะ ใช่นี่ที่พัก
พักที่นี่ใช่ไหมนี่นี่ที่พักเขาคือตื่นมาแล้วก็ได้วิวชาอะไรเงี้ยมันสวยทุกคนเพื่อทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาให้ทุกคนไปดูวิวที่เขาบอกว่าสวยที่สุดในที่แห่งนี้ ถึงผมเหนื่อยไม่เป็นไรผมทำเพื่อทุกคนนี่บนนั้นครับบนนั้นครับทุกคนนี่
โอ้โหพี่เพชร
ไอวินโดนนะปะ
ฮะไม่ได้เอามาพี่
ลงไปเอาไป
เจ้าโดนดีกว่า
เอาไม่เอาก็ได้ เฮ้ยใกล้ถึงแล้วเบสนิดเดียว ใครที่มาที่นี่ครับแล้วมาไม่ถึงตรงนี้นะอ่อนไอเป็ดมันยังมาได้อะแล้วทุกคนมาไม่ได้อะ
ไม่
อ่อน
ยอมยอมอ่อนก็ได้
เหนื่อย ไอแนน
ไม่ไหวอ่ะเหนื่อยอ่ะ
สวยมากครับทุกคนก็ ถ่ายสุดยอดแสงไหม
สวยพี่
เหรอ
โอ้โหสวยยังไงวะวิน
เนี่ยเดี๋ยวผมออกไปให้คนดูดู
โอเคโอเคโอเค
ว้าว
ครับทุกคนก็เดี๋ยวต้องกลับแล้วแต่ว่าอย่างที่รู้กันครับว่าเราอะมาจากเชียงใหม่
ใช่ครับ
เราต้องกลับเชียงใหม่แล้วเป็ดปักหมุด อี พี สอง เม่ฮ่องสอนก็จบเท่านี้นะครับใครอยากให้ไปปักที่ไหนบอก
อี พี หน้าขอสบายๆหน่อยได้ไหม
เฮ้ยอยากได้แบบลำบากลำบากอะมีที่ไหนแบบ
ไม่พูด
ตะลุยตะลุยบ้างไหมทุกคนที่พายเบฟไปแบบลำบากลำบากแบบ
นี่ไม่ลำบากอีกเหรอ
นี่ยังไม่ลำบากอยู่
อันนี้ easy มีนั่งรถมึงเคยแบบเดินยังไงเดินขึ้นเขาอะไรเงี้ย
ปีนโคลนอย่างเงี้ยนะพี่
เออที่แบบเที่ยวลึกลับอะไรเงี้ยอยากไปใครมีแนะนำหน่อยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ไม่เอามาเจอแค่นี้ครับเพราะว่าลาไปก่อนครับเจอใหม่ อี พี สาม เดือนหน้าบุย
แนะนำมา
Ananped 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 Yeah.